ใช่ช้อนที่พี่เอามา
มันใส่ชูรสเยอะเลยอ่ะ ปลาร้าต้มมาแล้ว สีสวยนะเวลาตักมันแดงดีดี
ซื้อมา
ไม่ ต้าหรือเปล่า ต้าซื้อ ขวดละ60 บาทนั่นน่ะอย่างแพง
มันก็จะเข้มว่ะ
เอาก็ใส่น้ำปลามันเข้มสิ
อันนี้ลง YouTube เลยป่ะเนี่ย ไลฟ์สด
เดี๋ยวได้ลงพี่
ไลฟ์สดเลยครับนี่ดู นี่ดู เน็ตไอดอลเดี๋ยวเป็นเน็ตไอดอลเลยนี่ครับ
เฮ้ยอีท มันทำหน้าแบบนี้เลยพี่ต้า อีทอ่ะ
ตะกุ้งเอาหน้าแลบลิ้นชิมต้าเอาใหม่แลบลิ้นชิมเงี้ยไม่ต้า
มันต้องใส่อะไร
ต้าเอาใหม่นี่แลบลิ้น
อร่อยแล้วนะเหรอ
อ๋อยำมันหน้า
อันนี้มือเลยนะ แต่ว่ากินคนเดียว
เทก็ได้มั้งเองเทก็ได้
พี่ใส่นิดเดียวพอ
อันนี้เหรอนี่เหรอสูตรนี้เหรอต้า
ใช่สูตรนี้แหละ
มาม่า
มาจากอินเดียเว้ยใช้มือทุกอย่าง
มาจากไอ้อีทเนี่ยแหละ
ใช้มือทุกอย่าง
ไปอาจารย์มาดิ
ใส่ปลาร้าปะเนี่ย
ใส่พี่
อ่ะ พี่กินไงใส่ปลาร้า